โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Dead by daylight กับ The Nurse Nurse Oh my god เพิ่ง อ้าว กูอยู่ด่านนี้ซะแล้ว ถ้าเกิดเสียงมันเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับบางช็อตบางครั้ง ผมยังไม่กล้าบิงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันรู้ มีคนซ่อมแล้วฮะ อยู่เครื่องฝั่งนู้น เอ้ามองผิดเหรอ ข้างบนเหรอ เอ้าติดอะไรเลย อุ้ยลุงบิวแม่งสวนแขนจักรแล้ขึ้นมา แจ๋วเกินลุงบิว มือผมขึ้นไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวเดียวที่ผมไม่ยอมแพ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยหูอื้อหูอื้อหูอื้อ ยังไงครับ ยังไงครับ คุณจะทำอะไรกับผมครับ อะไรครับ อะไรของคุณครับ โอ้ ตายยาก ตายยากโอ้ ด่านนี้มันค่อนข้างที่จะ โล่งนะ ถ้าเกิดดูดีๆ ด่านนี้โล่ง ทำอะไรอ่ะ แขวนข้างๆกันเลย ผมเห็นคนวิ่งมาฝั่งเนี้ย เอ้ย นี่ไง ลุงบิวคนนึง ตายยาก โอ้ my god มันใช้สเต็ปหลอกๆ เฮ้ย แต่ทุกคนเจ็บหมดเลย หวดหลังเข้าให้ ไหนซีดูซีมีตรงไหนที่น่าแขวน เฮ้ยตรงนี้ เจ๋งแจ๋วเลยมา มีคนอยู่แถวนี้จ้า เป็นไม่ได้ผม มันมีกาบินแถวเนี้ย ไม่อยากจะปล่อยไว้อะ เดินเหยียบพุ่มครับ เอ๊ะ ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง อุ้ยไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ นิดเดียวพอ วาร์ปนิดเดียว พอดีขี้เกียจวิ่ง พอดีพี่มาแล้วนะน้อง อะไรของเขาเนี่ย อะไรของเขาครับเนี่ย เก็บสี่เลยกัน อะไรอ่ะเบื่อเบื่อแล้วเหรอ มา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  แขวนทีละคนนะจ๊ะไม่ต้องรีบ โบโล ไม่ใช่โบโลก็เรียกว่าอะไรไม่รู้ ติดติดติด เฮ้ย คือจะมาช่วยกันอย่างเดียวว่างั้น ไปนู่นกันแล้วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ขึ้นบนล่ะ เดี๋ยวมันก็ไปช่วย แต่ว่าเครื่องเขาไม่เดินเลยนะ มามามา เราต้องแขวนเขาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดเราไปตีล้มไม่ครบ4มันก็เสร็จเขา เขาก็ฮิวกันเสร็จ ขึ้นที่สูงจ้า ทางนี้ ผมรู้สึกว่าเขาอยู่แถวๆนี้ว่ะ ไปดีกว่าเนาะ ใช่ไหมตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ เขาเริ่มฮิวกันแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว ต้องมาเริ่มใหม่ แขวนทีละตัวเลยฮะ ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว หยิบได้แขวน หยิบได้แขวน ถ้าเกิดมันซ่อมเครื่องเดิมแสดงว่ามันบ้ามากเลยนะ เออ ดีแล้ว อย่าไปซ่อม โอเค ขึ้นที่สูงจ้า ผมหลง ผมหลง หลงแมส ไม่นะ อุ้ย มันแยกเหรอ แต่ผมว่ามันกลับไปทางเดิม มันวิ่งไปทางเดิม เชื่อผม ไอ้เชี่ยผมไม่น่าปล่อยเลย ไอ้นี่สุดมาก ร้อยได้สัก2อัน ขอติดเครื่องไว้ก่อน ไม่มีใครอยู่แถวนี้ครับ โอเค เรารีบแขวนให้ตาย จากนั้นเราไปเก็บ2ตัว ผมว่ามันแยกซ่อมตรงใกล้ๆกันแล้ว น่าจะเสร็จเลยด้วยซ้ำเสร็จแน่เลย เสร็จแน่เลย เสร็จแน่เลย เพราะมันอยู่ใกล้กันด้วยนะฮะ เรียบร้อย ท่ออยู่นี่ ผม ไม่ชอบแมนนี้เลย เดินก่อน เดินก่อน หาก่อน โอ้ เปิดประตูแล้ว เขาออกท่อเชื่อผม เรียบร้อย โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเราตีให้ล้มแบบล้มแล้วแขวนตอนนั้นก็คือมันก็จบแล้ว แต่อันนี้ผมช้าเอง โอ้ดีใจนะเนี่ย ที่ได้เก็บ2ตัวเพราะ Nurse เนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วสุดยอด